นี่ตัวอะไรอะทำไมมันสีเขียวอะ โบโบโบรู้ไหมนี่ตัวอะไรอะอืมแมวเขียววะเปล่าแมวมีสีเขียวด้วยเหรอมิวแมวมีสีเขียวด้วยเหรอ
น้องเป็นนก น้องหลงทางมา
นกเหรอ เหมือนแมวไหมนกคืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม หุยอาโปดูชีมันมีอะไรงอกมาจากตัวด้วยอาโป อาโปดูชีอาโป หน้าตาประหลาด อาโปไม่ชอบเลย ฮะชึบฮะชึบไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยประหลาดไหม อุ้ย อุ้ย ทำไมปากมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็น้องเป็นนก
ทำไมปากมันแหลมแหลมอุ้ยอุ้ย เธอ เธอเป็นนกเหรอ เธออุ้ยเธอเธอพูดได้อุ้ย เธอพูดได้ไหมอ่ะ ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ้ยเธออุ้ย
เล่นกับน้องเบาๆนะ
อุ้ยน้องดูตัวเยกอะ ตัวเยกเยกมากเลย
เอาโบ้มาเล่นกับน้องสิ
ไม่เอาอ่ะ โบไม่เล่น โบไม่ชอบเลย มามานั่งตักมิวอ่ะ โบไม่ชอบ